สวัสดีนะทุกท่านตอนนี้ก็กำลังลากจูงเมื่อวานเนี่ยสตาร์ทติดขี่รอบบ้านนะฮะ <laughs> พอวันจะขายสตาร์ทไม่ติดโอ้ละงึด
เฮ็ดมันจริงๆกับ้
เอ ย
มันอยู่น้ำเจ้าแหละ
มันไม่อยากไปหรือเปล่านี่
มันไม่อยากอยู่ไม่ใช่มันไม่อยากไป
อ่ะอันนี้ก็จะลากไปนะยางก็ไม่ได้เติมเลยเนาะไม่ได้เติมลมเลยยางก็แฟบเอารถนี่ก็ต้องไปอยู่กับคนอื่นนะฮะทำไงได้นะทุกท่าน
อืม
อืม
ตูกำตูปูนด้วยกัน
ไปไปอยู่น้ำเขา
เด้อ เปิดนุกุลร่างตั้งมีกันเด้อนะบริบัติพัดซีไปไอ้เจ้าไปยิภาพ
นี่บ่ปะ
อืม
เจอ
ดูได้เลย
เออ
ไปเดินทางทุกท่านก็ได้ลากจูงไปนะทุกท่านนะฮะพวงมาลัย power ดีหน่อยมันไม่หนักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นบ้านพ่อ Wi-Fi ที่เราใช้นั่นแหละแกก็รับซื้อรถนะฮะแล้วก็ตู้เย็นเครื่องซักผ้านะทุกท่านเอาหมดนะฮะเอออันนี้ก็ลากรถคันนี้ไปได้ในราคาอ่าหมื่นหนึ่งนะทุกท่านตอนแรกเขาให้เก้าพันนะผมก็เลยบอกโอ้ขอหน่อยเถอะให้หมื่นหนึ่งหน่อยก็เลยได้มาเก้าพันห้าพอได้เก้าพันห้าอันนี้แกก็เป็นนายหน้านะทุกท่านแกก็เป็นนายหน้าซื้อขายรถนะฮะนะเขาให้ค่านายหน้าเนี่ยหนึ่งพันบาทนะฮะแกก็เลยบอกงั้นแกเอาแค่ห้าร้อยแล้วกันจะได้เพิ่มให้ผมเนี่ยได้เป็นหมื่นหนึ่งนะครับแกเอาค่านายหน้าแค่ห้าร้อยก็พอนะฮะเพราะนั้นก็อ่ะเอาเท่านี้นะทุกท่านก็ขายส่วนรถมอไซค์เนี่ยผมขายสามพันนะฮะเพราะว่ามันควันขาวเนาะมอไซค์ส่วนรถยนต์ขายหมื่นหนึ่งแกให้หมื่นหนึ่งตอนแรกนะถ้าสตาร์ทติดอ่ะหมื่นห้าเนี่ยได้อยู่นะแต่ว่าอันนี้มันสตาร์ทไม่ติดนะก็เลยจำเป็นต้องเอาแค่หมื่นหนึ่งถ้าสตาร์ทติดตอนแรกนี่โอเคอยู่ นะทุกท่านก็ขายไปเลยเนาะ มันจะได้จบๆไปเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ อืม อ่าทุกท่าน ไปไปอยู่น้ำเขา นะเฮ็ดจังได บัดยามให้สตาร์ทติดก็บ่ติดรถก็ได้ บัดยามบ่อยากให้ติดก็ติดดีแท้ สวัสดีนะทุกท่านเราก็ ลากจนจะมาถึงบ้าน น้องอาร์มแล้วนะทุกท่าน ใกล้จะถึงแล้วข้างหน้านี่ก็ถึงนะทุกท่านอีกประมาณไม่ถึงห้าร้อยเมตร อ่า ก็ขายรถนะพี่น้องเอ้ย ขายเพื่อเอาเงินให้ให้พ่อ กับแม่เอาเพื่อนเอาไปใช้หนี้ นะครับ ส่วนผมผมไม่ได้เอานะ รถมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันผมก็จะให้พ่อกับให้แม่หมดเลย เงินที่ขายรถได้วันนี้ เอาให้พ่อให้แม่หมด นะ รวมๆแล้วก็หมื่นสามนะทุกท่าน นะรวมๆแล้วหมื่นสามทั้งมอไซค์ทั้งรถยนต์ นะขายหมื่นสาม นะฮะ สองคันหมื่นสาม อ่ะก็
ก็เอาจุกเลือดเจ้าจะนะ
ได้แล้วไหมก็น่าถอยนะ
ฮะ
ไม่ถอยนะ
เขาอินเทนเนี่ยยอดมูน่ะ
เออพอคันในอันคือยุคสมอจนนูนเลย
โยบ้านะข้างเจ้าแล้วนะ
<laughs> โอ้มินนี่
อยากจุกเนี่ยเนี่ย
กดล็อกโจ
น้อยรักยากเนี่ย
เออ อ่ะ เออโอ้โอเค ว้าพ่อ อ่ะมาอยู่กับเขานะทุกท่าน อันนี้ก็คำคูณตั้งแต่อยู่มาไม่เคยทรยศเลย ว้ายว้ายว้าย เดี๋ยวปิดไฟฉุกเฉินก่อน กระตุกมันติดอยู่เลย
เหรอ
เออ
เดี๋ยวสดับเองไหมน่ะ
เออกระตุกแล้วติด ติดแล้วเบิ้ลเบิ้ลเครื่องสักหน่อยก็ดับ ลองกระตุกเมื่อกี้นี่ ได้อยู่ เบิ้ลเครื่องสักหน่อย พอเราปล่อยคันเร่งดับ <laughs>
อะไรกันเรียกอย่างเดียว
เออ เริ่มนะ เออ เบื้องต้นนะทุกท่านก็ไปไปแล้วขากลับมาได้เต็มคันรถเลย <laughs> เอ้า เครื่องซักซักผ้าสองอันบ่หรืออันเดียวสองเนาะ โอ้ เครื่องซักผ้าสอง
แต่ข้ารู้ว่าจะแม่งอินมอเตอร์อยู่
เออ
ตอนบ้าทำบูแต่ก็มันไม่มีเลยว่าแบบมือเจ้าซื้อสองร้อยเลย
เออ นะเบื้องต้นก็ ให้เพื่อนไป
แช่น่ะไปได้ในได้ชูเลย
เออ ดำเนินการเอาเอง เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไร มีแต่หนูจะทำรัง
โอ้ยไม่ได้จะปูนหนักถึงชุบลงบาดไหนนะ
จะจุกก็ดึงหมอ
จอดไหน
เฮ้ยแม่นบ่
เอ้ย
แม่นแนวอยู่บ่
ร้อยหนึ่ง
เพิ่นบอกให้เข็นขึ้นมานี่ เอาลองดู ไหวหรือเปล่า
เออเข็นเข็นนะปูนหนักเข็นนะ
นะเข็นลองดู
จอดไปกี่
แต่รู้เชิงว่ากูชุกเลยชุกนะติดนะ
หืม
ติดนะ
ติดหรือบ่ ติดได้ไหน
ติดแล้วไหม
แบตหมดแล้ว
ยังมีที่โดย
นี่อ่ะ
ฮะ
อ้าวชื่ออะไร
กูซี่มันอ่ะ
เอาเอาหนึ่งสองสาม เอาเอา
ตั้งลำทำไมปั่นกัน
เฮ้ย
เอามาเอาละ
เดี๋ยว
เอามา
ขึ้นขึ้นดีกว่าเนาะ เอา เอาอู้มา เรียบร้อย
งาน ยุคมันประตูห้าง ยุคมันที่ไหนนะประตูชอบง่ายเลยนะ
ขาย เออขายหมดเลย ไม่เก็บไว้
ไอ้ยอกดงปืนนี่ไปดงอยู่นะ
เออ <laughs> ขายหมด เออเมื่อวานเดี๋ยวสตาร์ทติดมาวันนี้มันจะขายสตาร์ทไม่ติดราคาเลยลงเลย
มันบ่อยากมา
<laughs>
มันบ่อยากย่าง
โอเคครับผมฝากไว้ที่นี่สวัสดีครับ